สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะเมื่อนี้นะคะ จะพามาบ้านพี่กองนะคะ จะพาท่านผู้ชมนะคะ มาติดตามรับชมแนวทาง ตัวเลขพี่กองงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ มาฟังน้ำกันนะคะว่างวดนี้พี่กองจะเดินแนวทางให้ตัวใดนะคะ
ได้เฮ็ดได้คำนวณไว้อยู่มาครับ
งวดวันที่ สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
นะครับทั้งผิดก็ได้นั่งทั้งผิดก็ได้ครับผมเออสวัสดีครับ
นะ ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> เออ เอามาเบิ่งน้ำกันงวดนี้ คำนวณเฮ็ดไว้แล้ว
ค่ะ
คำนวณไว้แล้วท่านผู้ชมนะครับ เอฟ ซี เพิ่นกันว่านะครับ
ค่ะ
เพิ่นว่าให้ไปหาพี่กองแน่ว่าซั่น
<laughs> เอาไม่งวดนี่
<laughs> อ่า เอาไหมนะพี่น้อง
ค่ะ
อ่า
เอาคือเฮ็ดคือเก่าหั่นล่ะ
คำนวณไว้แล้ว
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 ค่ะ
อืม
อ่างวดนี้มาดูกัน เป็นจังได
อันไหนครับ สูตรใด
สูตรที่หนึ่งนี่
สูตรที่หนึ่งนี่บ่
ค่ะ สูตรที่หนึ่งนี่แหละค่ะเอา
อืม ครับ
ไป
สูตรที่หนึ่ง
เพิ่มเพิ่มไม่ปรับไม่คือกัน
ปรับไหม
ค่ะ
อืม
อันใดมันหลุดก็ปรับ
ครับ สูตรที่หนึ่งนี่เน้น เน้นชุดใด
เน้นก็เน้นนี่แหละค่ะ เน้นสามหกนี่แหละค่ะแปดสามหกค่ะ
อันนี้ อันนี้สูตรที่มันเขา
เอออันงวดวังหนึ่งอันนี้อันอันนี้เฮ็ดวังหนึ่งนี่นี่
อ่า
เฮ็ดไว้นี่อันนี้เฮ็ดใหม่นี่
อันนี้เฮ็ดไหม อันคือสูตรนี้
ค่ะ ค่ะ
อ่า
เอาสี่สองนี่
ปรับสูตรไหม
อันอันนี้ก็สูตรเละสูตรล่าง อันนี้ก็บน
อ่าอันนี้สูตร อันนี้สูตร
อันนี้บนอันนี้ล่าง
คือเอาสูตรที่มันเขา
<laughs>
อ่า ก็ไม่เฮ็ด
ค่ะ
อ่า ท่านผู้ชม สูตรนี้
ค่ะ
ได้เด่นตัวไหนครับ สูตรนี้
เอาอันซาอันแปดสามหกค่ะแปดสามหกนี่ค่ะ
แปดสามหก
ค่ะ
อืม
กับหกหนึ่งห้า
แปดสามหก
หกหนึ่งห้า
ได้แปดสามหกสามตัว
ค่ะ ค่ะ
กับหกหนึ่งห้า
ค่ะ
โอ้ สูตรเพิ่นนี่ซับซ้อนอยู่เด้อพี่น้องเด้อ
ซับซ้อนอยู่
สูตรซับซ้อนอยู่ เอ่อคันจะถามสูตรเพิ่นก็ซับซ้อนอยู่ท่านผู้ชม นะครับ อืม
เฮ็ดเฮ็ดตัวเด่นให้สองคู่เลยบัดนี้
เฮ็ดตัวเด่นให้สองคู่
ค่ะ
แปดสามหก
ค่ะ
กับหกหนึ่งห้า
ค่ะ ให้สองคู่ตัวเด่น
ให้สองคู่เท่านั้น
ค่ะซุมนี่ร่อง
ซุมนี้ร่อง
ร่องอัน แปดสามสี่แปดสามห้า
อ่า
หกหนึ่งสี่หกศูนย์สี่หกศูนย์ห้า
อ่า
ค่ะ ให้
อืม
โอ้อยากลายหางก็ดีเนาะ
ซ้ำนั่น
อ่า
ให้ให้ อันร่องนี่ก็คือสามสี่สามห้าศูนย์สี่ศูนย์ห้า
ครับ
สิบสี่สิบห้าไหม
อืม แต่ว่าให้เน้น
เออสิบสี่สิบห้าค่ะ
เน้นเน้นนี่คือ
ค่ะสามหก
แปดสามหก
ค่ะ
กับหกหนึ่งห้า
เออ ให้สองคู่
อ่า สามหกกับหนึ่งห้าแค่นั้น
ค่ะ
อ่า ล่างเลยครับผม
ล่างก็ให้สี่สองนี่เน้นสี่สองนี่ค่ะเน้นที่สองค่ะ
เน้นสี่สอง อืม
นี่มันนี่มันเน้นเก้าค่ะว่างั้น
ครับ
มันต้องเก้าอันสองจะอยู่ท้ายค่ะบัดนี้
สองกิสองจุดให้
ค่ะ
อ่า
เน้นสี่กับซุ่มนี่แหละใส่สองนี่ค่ะ
สี่สองสามสองหนึ่งสอง
ค่ะ ค่ะ
อืม
สองอยู่ท้ายบัดนี้นี่เก้าอยู่ท้าย
ครับ
เมื่อกี้มันเอาสองศูนย์นี่
อืม
<laughs> มันเอาหลักบ่ถูก
อืม อืม
มันเลยอยู่แค่สอง
อยู่แค่สอง
ค่ะ
งวดที่แล้วนี่จะได้เก้า
ค่ะ มันได้เก้าสองเอาเน้นสองศูนย์ค่ะบาง
ครับ
มันเน้นบ่ถูก
อืม
เก้าเจ็ดเก้าแปด
อืม
มันมันมันเพิ่มไปแต้มหนึ่ง
ครับ
ก็เลยสิเป็นสองหนึ่งสองสี่สองสามสองนี่แหละ
ครับอืมอืมเอาท่านผู้ชมนะครับชุด
ค่ะ เอาเอาจังสี่แหละค่ะ
ชุดบนถ้าเพิ่นตัวเน้นเพิ่นเนี่ยครับแปดสามหกหกหนึ่งห้าตัวร่องคือแปดสามสี่แปดสามห้า
ค่ะ ค่ะ
หกหนึ่งสี่หกศูนย์สี่หกศูนย์ห้า
ค่ะ
นะครับ
เอาซ้ำนั่นล่ะค่ะ
อ่าแต่ว่าเดี๋ยวเบาเถาจะเขียนให้คือตัวเน้น
ค่ะ เอาสองคู่ค่ะเอาซ้ำนั่นล่ะค่ะ
สองคู่ อืม
ตัวรองมันก็มีมีซุ่มนี่ค่ะเลขล่างห้าสี่ห้าสามห้าหนึ่ง
ห้าสี่ห้าสามห้าหนึ่งอ๋ออันนี้อันนี้ชุด
ค่ะ อันนี้ร่องร่องล่างค่ะ
อ่า
อันนี้บน
คือจับจากนี่ห้าสี่ห้าสามห้าหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่า
บนจะให้จะเน้นอยู่สามคู่และร่องจะให้สามคู่
ล่องสามคูชุดล่าง
ค่ะ ค่ะให้ซ้ำนั่นล่ะค่ะ
อืมให้ซ้ำนี่
ค่ะ
เออเออ
ผู้มักก็เบิ่งก่อนเด้อ
เออ
หวยคู่มือดิเด้อยากอีหลี
เออเอาตะเกาตัวตะเกาเขาจะว่าปีกองนี่เด้เพิ่นคำนวณแม่นท่านผู้ชม
ค่ะ
ถือจนคนซาเนาะค่ะ
เออแต่ว่าเพิ่นมาออก
<chuckles>
อ่าช่องน้ำเบาเท่าละกันเอ๊ะจังไดนะครับผม
วางไปก่อนมันบ่ปานใดคู่มือนี่
อ่า
<laughs> เพราะมันเป็นแนวทาง
อ่าเบิ่งไว้
บ่ถือก็เฮ็ดคือเก่าหั่นล่ะ
อ่าบ่ถือกับคำนวณที่เก่า
ถือก็เฮ็ดคือเก่าจ้ะ
อ่า
อืมบ่เซาดอก
แต่ว่าชุดชุดล่างนี่จะให้สี่สี่สอง
ให้เน้นสี่สองจ้ะ สี่สอง
ชุดเน้นมีสี่สอง
สามสอง
สามสอง
สิบสองค่ะ
สิบสองตัวร่องคือหาสี่
ค่ะ
หาสามหาหนึ่ง
ค่ะ
จับในนี่อ๋อนี่ท่านผู้ชม
จับในนี่ คือคือเน้นที่สองค่ะเนาะสองล่าง
เน้นที่หลักสอง
หลักสิบคือตัวนี้เลย
เพิ่นแล้วสี่สอง
หลักสิบคือตั้งเทิงเลยค่ะ
สามสองหนึ่งสอง
จ้ะ
อืมนี่สูตรเพิ่นจำสี่พี่น้อง
เอาตัวนี้หลักสิบตัวนี้หลักหน่วยวันนี้มันเป็นเก้าอยู่ท้ายอยู่ค่ะเขานับเขาไปจับสองศูนย์บ่ถือว่างั้น
อืม ครับ อืม ครับอืม
อืม มันต้องจับหลักนี่
อืม
อืม
งวดที่แล้วนี่สองศูนย์
ค่ะเขาจับสองศูนย์บ่แม่น
อืมอืม
มันต้องเป็นสอง
เอาเดี๋ยวเบาเถาเขียนให้ได้อพี่น้องได้อนี่ชุดบนสูตรเพิ่นอาจจะคำนวณอาจจะ
ค่ะ
นั่นแน่พี่น้องแต่ว่าเพิ่นไม่แล้วเด่นที่แปดแปดสามหก
เฮ็ดให้แล้วค่ะ ค่ะ ตัวเน้น
หกหนึ่งห้า
ค่ะ
ตัวร่องตัวร่องขึ้นหลายหางแต่ตัวร่อง
อัน อันให้แปดสามสี่แปดสามห้าไว้ค่ะ
อืม
กับอันหกหนึ่งหนึ่งสี่หกหนึ่งห้า
อืม
กับกับเอาศูนย์ใส่นำ
อืม
มันก็สิประมาณหกคู่บ่
อืม
ห้าคู่บ่เอาศูนย์หกก็ได้ เอาแค่ศูนย์ห้าก็ได้
อืม อืม เอาเดี๋ยวว่าเขาจะเขียนให้ได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับผม
จ้ะ
นั่นจะว่าเป็นสอง
เพราะว่าบางหนึ่งมันมีเก้าเด้
จะว่าเป็นสองเจ็ดสองแปดสองเก้าป่ะครับผม
อืม
นี่สิเป็นสี่สองเจ็ดสอง
มั่นใจสองล่าง
มันใจสองล่างสองไทายสองอยู่ไทาย
ชุดบน
อืมค่ะ
มันใจอยู่
บนบ่าวเถาเขียนไฮไลเดอร์ครับหรือแคปแคปหน้าจอของไอ้พี่กองไว้นะครับผู้ใดมักชุดสามตัวรองแปดสามสี่
ค่ะ
แปดสามห้า หกหนึ่งสี่ หกศูนย์สี่ หกศูนย์ห้านะครับตัวรองก็จะมีอยู่ห้าหางตัวเน้นแปดสามหกกับหกหนึ่งห้านี่ครับบ่าวเถาเขียนแต่ตัวเน้นให้พี่กองว่าเขียนแต่ตัวเน้นนะครับสองตัวเน้นที่สามหกกับหนึ่งห้าได้พี่น้องเด้อนะครับสามสี่หนึ่งสี่
ค่ะ
สามห้าศูนย์สี่ ศูนย์ห้าศูนย์หกนี่เป็นตัวรองนะครับบ่มักกับบ่เป็นหยังเบาเถาเขียนลงไว้ให้นำนี่ครับตัวรองเพิ่นสามสี่
ค่ะ
หนึ่งสี่ สามห้าศูนย์สี่ ศูนย์ห้าศูนย์หกนี่ตัวรองเบาเถาเขียนไว้ให้นำนะครับชุดล่างเน้นสี่สอง สามสอง หนึ่งสองนี่สูตรเพิ่นท่านผู้ชมนะครับสี่สอง สามสอง หนึ่งสองแถวบนนี้เป็นหลักสิบ
ค่ะ
นะครับคืองวดที่แล้วนี่เพิ่นว่านี่ถ้าตามสูตรเก้าอยู่หลักหน่วยแถวนี้เป็นหลักสิบนะครับเพิ่นจับสูตรที่เขานี่มามาเฮ็ดนะครับมาคำนวณนะครับสี่สอง
ค่ะ
สามสอง หนึ่งสองตัวรองห้าสี่ ห้าสาม ห้าหนึ่งนี่ครับสำหรับชุดบนชุดล่างนะครับอืม
ขั้นวิ่งก็คือวิ่งสองล่างค่ะคันมักวิ่ง
สองล่างบ่
การันตีสองค่ะ
<coughs> วิ่งสอง
ค่ะ
บนเด
บนให้วิ่งกัน บนนี่ก็วิ่งกันนี่แล้วค่ะ
สองมาล่าง
สองมาล่างอยู่ไทายพร้อม
<coughs> เพิ่นว่าล่างวิ่งสอง
อยู่รักหน่วยพร้อม ค่ะ
สองมาหลักหน่วย
มันใจอยู่ล่าง
อ่าเพิ่นว่า <coughs> มั่นใจสองมาหลักหน่วยทำช่วงพี่กองนะครับสูตรเพิ่นนี่
ค่ะ มันใจอยู่สองนี่
แต่ว่าชุดนี้สามสี่หนึ่งสี่ สามห้าศูนย์สี่ ศูนย์ห้าศูนย์หกนี่เป็นตัวร่องนะพี่น้องเด้อ
ค่ะ
เน้นแค่แปดสามหกกับหกหนึ่งห้า
ค่ะ
นะครับเน้นสองหางนะครับผู้ใดมักสามตัวร่องนี่ครับแปดสามสี่ แปดสามห้า หกหนึ่งสี่หก
ค่ะคันมักสามตัวก็ซื้อเลยจัดเลย
หก หกศูนย์สี่ หกศูนย์ห้าอันนี้ตัวรอง
ค่ะ ค่ะ
อืมนะครับ
มันมาได้เบิดละล่องก็ได้
อ่า
<laughs> มันสิ
อ่าอ่าเทียตัวรองกับมาได้เออเอาท่านผู้ชมนะครับหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่นะครับท่านผู้ชมงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจะเป็นจังไดงวดนี่
ค่ะ เป็นจั่งใดลองเบิ่ง
<laughs> เออ
<laughs> บ่มักก็ฟังเบิ่งก่อนค่ะ
นะครับ เออบ่นักบ่มักกับฟังมันก่อนเพิ่นว่าอืม
ค่ะบ่เป็นแนวทาง
กับท่านผู้ชมนะครับ
อืม
หาได้โชคได้หมานนะครับฝนตกดีบ่ทั้งนี้
ตกเมื่อวานเมื่อคืนนี่ค่ะตกเบิดคืน
เมื่อคืนนี่บ่ ตกเมื่อคืน
เออ
อืมตกแห้งบ่ทั้งนี้
แห้งอยู่เมื่อคืนไปจกยางตีสามตกจนสอดแจ้งค่ะ
อืม อืมอืมตกช่วงอยู่บ้านก็ตกช่วงนี้ได้ประมาณตีสี่ตีห้า
ค่ะ ตกไปจกยางพอดี
อืมเอาไปเอายางพอดี
ค่ะ
อืมเอานะครับท่านผู้ชม
มักบ่
อ่า
<laughs> บ่เรามักตัวใด
<laughs> มักสองอยู่ดิล่างนี่
ค่ะมักสองค่ะ
มันจะบ่เป็นสองสองแปดสองเก้าป่ะ
ฮะ สองแปดสองเก้าติ
อืม
มันก็มีอยู่เด้แหละค่ะสูตรนี้
อืม
มีอยู่ดิ นี่มีสองอยู่ดิ
อืมมีหลายสูตร
โอ้หลายสูตรเนาะ
นี่นี่ล่างอย่างเดียวนี่สูตรนี่ก็มีคือกัน
อืม อืม อืม
เฮ็ดไว้นี่ล่างอย่างเดียว
อืม
นี่สามงวดที่รุ่นนะ
ครับ
มันจะมี อันสามหนึ่งกันปะแปดเก้ากันปะแต่ว่ามันใจสองกันปะนี่
อืม อืม อืม
สองอยู่ท้าย
เอามันก็มาตรงกันสองสี่สอง
ค่ะนั่นละมันตรงกันกับสูตรนั่น
สี่สองหนึ่งสองสามสอง
นั่นละถึกแล้วค่ะแต่ว่าเน้นนี่ถึกแล้วค่ะ
อืม เน้นถึกแล้วท่านผู้ชมเนี่ย
นี่งวดก้อนให้กับกระเน้นสามอันนี่
อืม
ร่องกับสามร่องกับหลางเฮ็ดร่องเบิ่งนี่
อืม อืม
นี่ มีสาม
สามคู่นี่เนาะ
ค่ะสามคู่นี่แหละมันใจอยู่
สี่สองสามสองหนึ่งสองท่านผู้ชม หาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ไว้เลยนะครับ งวดนี้สองมาล่าง
อยู่หลักหน่วยพอ
อยู่หลักหน่วย
<laughs>
อ่าเอาท่านผู้ชม
ค่ะ
อ่าขอบคุณพี่กองนะครับเนาะให้ได้
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
โชคได้มานั่นสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ